ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คราวเมื่อครั้งสมเด็จพระพิชิตมาร ทรงค้นพบโพธิญาณอันยอดยิ่ง ตรัสรู้พระปรมัตถ์เป็นสัจจริง ถ้วนทุกสิ่งคือธรรมอันสัมมา เป็นที่ทรงทดท้อพระหฤทัย ไม่คิดโปรดเวไนยในโลกล่า ด้วยพระธรรมล้ำลึกเหลือคณา ยากแก่สัตว์น้อยปัญญาจะยังรู้ ในบัดนั้นท้าวสหัมบดีพรหม สงสารสัตว์ยังจมโภคะอยู่ จึงด่วนถึงพระสยมบรมครู กราบทูลอ้อนขอเอ็นดูสัตว์บรรดา ว่าโลกร้อนเหลือแล้วเจดแก้วเอ่ย ขอจงเผยธรรมสถิตทั่วทิสา เหมือนโลกธาตุจักพิรมร่มบุญญา ขอกรุณาจดชนให้พ้นภัย พระทรงญาณเล็งไปในบัดนั้น เห็นโดยพลันสัตว์แตกต่างทางนิสัย บ้างชั่วบ้างดีมีปนไป บารมีน้อยใหญ่ไม่เท่ากัน ทอดพระเนตรเห็นดังปทุมชาติ ดารดาษบึงบานต่างสีสัน บ้างพ้นน้ำลำชอบรอสุริยัน พอต้องแสงสุรีพลันบานพิไล บ้างก็เป็นเช่นอุบลปริมตุลที รออีกเพียงราตรีก็คลี่ได้ ที่อยู่วางกลางกระแสชลาลัย พอจะผุดพ้นได้จากบ่วงมาร บ้างก็เป็นเช่นเผ่าเหล่ากุมุต อยู่ใต้สุดติดตมจมละหาร เป็นได้เพียงภักษาเหล่าปลาพาน จะคอยผานบัวน้อยลงย่อยยับ ทานเมตตาพระวิสุทธิ์แห่งพุทธองค์ พระจึงทรงแผ่ไปในสรรพสัตว์ ปวงนิกรโลกาขนานับ จึงได้รับกระแสซ่าน แห่งทานธรรม ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ญาติโยมคงไม่ต้องขอ เป็นที่น่าหนักใจ นะ ครูบาอาจารย์ท่านพูดไปหมดตั้งแต่ทานศีลภาวนา นะ มรรคมีองค์8สัมมาประธาน4สติปัฏฐาน4อริยสัจ4โสดาสกิทาอนาคาจบลงด้วยพระอรหันต์ อาตมาก็น่าจะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอ ทำความเข้าใจกับศรัทธาญาติโยม อาตมาเป็น เจ้าวาดวัดหินหนึ่งเป้งนะ ทำไมต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่า นะ ไม่มีใครมองไม่เห็นเลยว่าเจ้าวาดวัดหินหมากเป้งเป็นอย่างไร นะ บางทีเนี่ย มาถามหา นะเดินผ่านหน้าเราไปนั่นก็ไปถามหา นะ หลวงพ่อหลวงพ่อว่างั้นไปถามหาหลวงปู่นะ เจ้าวาดอยู่ไหมว่างั้น หลวงพ่อท่านก็บอกว่าอ้าวก็ตัวเล็กๆที่เดินคุณเดินผ่านมายังไงว่างั้น เขาติดต่อว่าจะมา ทำขายของให้ แต่มาเลยบอกว่าโอ้ยให้ฟรีๆก็ไม่เอาหรอก เนี่ยมองข้ามกันขนาดเนี้ยบอก บางครั้งไปจิตนิมนต์นี่นะ ลืมเอาใบฎีกานิมนต์ไป ไอ้เพื่อนๆก็มารับ ลงทะเบียนเราก็บอกว่าเรานี่แหละเจ้าวาดวัดหินหมากเป้ง เขาก็มองหน้า ขอดูใบสุทธิหน่อย เอาใบสุทธิให้ไปดูแล้วก็ยังบอกว่าท่านมาแทนหรือว่างั้น อาตมาก็เลยโอ้ผมไม่โทษพวกท่านหรอกผมโทษผมเองเพราะผมมันหล่อเกินไปหรอก ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมนะบางครั้งถ้าเราดูครูบาอาจารย์นี่นะถ้ามันไม่มีราศีหรือไม่มีอะไรมันก็ดูความรู้สึก ศรัทธาหรือว่าความขลังเนี่ยมันก็ลดลงฉะนั้นพวกเราไม่ต้องวิตกกังวลนี่แหละตัวจริงเสียงจริงนะเจ้าวาดวัดหินหมากเป้ง องค์ปัจจุบันนะ ก็ ทำไงได้เนี่ยก็มันรอเนี่ยใช่ไหม นะวันนี้ อาตมาตั้งใจว่าจะปรารภถึง ธรรมของครูบาอาจารย์ที่พวกเรา ตั้งชมรมพุทธธรรมกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น นะจะพูดให้ฟังว่าหลวงปู่มั่นเนี่ยท่าน อาตมาก็แปลกอีกอย่างหนึ่งนะนั่งหลับหูหลับตาเทศอยู่ก็ได้ยินเสียงคุยกันไม่รู้เป็นไง นะไก่ขันอยู่ในบ้านนู้นไกลๆก็ได้ยินหมาเห่าก็ได้ยินหัวใจเต้นก็ได้ยินชีพจรเต้นก็ได้ยิน ก็แปลกเหมือนกันฉะนั้นขอความกรุณา ให้ หยุดคุยสักนิดหนึ่ง วันนี้ใครไม่ตั้งใจฟังไม่ได้เป็นเศรษฐีนะ วันนี้ตั้งใจว่าจะ ให้คาถาเศรษฐี อยากได้ไหม อยากได้ไหม พวกเรานั่งหลับตานะนั่งหลับตา ภาวนาอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะ บางทีบางครั้งครูบาอาจารย์ท่านพูด ไปหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเนี่ย ท่านนานๆทีท่านมา ครูบาอาจารย์ท่านนานๆมาท่านก็เลยมาแล้วก็ให้กับพวกเราหมดเลย บางครั้งอาจจะฟังไม่ทัน นะ อาตมาสังเกตดูนะ ที่ว่าสังเกตดูเนี่ยอายุเพิ่งได้30ปีเองนะ ลืมบอกอาตมาอายุ30ปี30ปีพระนะ บวช30ปีก็ไม่ใช่น้อยนะศรัทธาญาติโยม ก็ยังไม่มากเท่าไหร่ นี่ สังเกตดูนะ หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านจะไม่ได้สอนอะไรมากมายเลยแม้แต่คนปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน นะฟังก็ฟังเยอะแยะมากมายแต่เราไม่ได้สังเกตว่าหลวงปู่มั่นนะท่านสอนเรื่องอะไร นะอย่างมากที่ท่านสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ประพฤติปฏิบัติท่านก็บอกว่าให้ไปพุทโธ ใช่ไหม ให้ไปพุทโธเท่านั้นแหละไม่ต้องพูดอะไรมากถามว่าหลวงปู่มั่นอาจจะเรียนรู้มากไหมในเรื่องของปริยัติท่านก็อาจจะเรียนรู้มาก แต่ว่าการเรียนรู้มากๆเนี่ย ถ้าเราไม่ทำไม่เกิดประโยชน์ไงจะไม่เกิดประโยชน์เลยเหมือนที่พวกเราเรียนกันเยอะๆทุกวันนี่แหละ อาตมาถามญาติโยมกลุ่มไหนคณะไหนถามว่าที่พวกเราเรียนมาเยอะๆเนี่ยได้ใช้สักกี่มากน้อย ได้ใช้ไม่มากเลยอาจารย์ นะได้ใช้ไม่สักกี่มากน้อยนิดเดียว กลางเดือนที่แล้ว มีครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยปริญญาตรีไปอบรม นะ หลังจากอบรมประมาณ5วัน หลังจากอบรมเสร็จก็ให้เขา แสดงความรู้สึกออกมาที่ว่าเป็นอย่างไร นะบางองค์ก็พูดว่าโอ้โหผมก็เป็นพระเหมือนกันครูบาอาจารย์ของผมก็เป็นพระเหมือนกันเรียนรู้ก็รู้เหมือนกันอะไรก็เหมือนกันหมด แต่ว่าผมไม่ได้ปฏิบัติว่าอย่างนั้น นะหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อมีความรู้น้อยแต่หลวงพ่อปฏิบัติหมดเลย นะจะเป็นการอาจริยวัตรเสนาสนวัตรอุปชายวัตรเวจกุฎีวัตรอาคันตุกะวัตร ทำหมด นี่คือ ให้สังเกตให้ดีนะพวกเราวันนี้อาตมาพูดให้หวังผลเลยนะหวังให้พวกเราได้ความรู้สึกจริงๆเลย นะ ทำไมพระเหมือนกันทำไมไม่ปฏิบัติเหมือนกัน หลวงพ่อพานั่ง2 ชั่วโมงผมนั่ง5 นาทีผมก็ปวดเข่าปวดขาหลวงพ่อ ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรียนรู้เฉยๆไม่ปฏิบัติ ถ้าใครมีอายุประมาณเท่าอาตมาใน30 ปีเนี่ย นะสมัยก่อนเขาเรียนก็มีครูก็จะสอน นะอย่าเกลียดคร้านการเรียนเรียนอุตสาห์มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนจะตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลนคึงคับแค้นเข้าไปยังประตังตนอันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลสิ่งนี้พวกเราอาจจะไม่ได้ยินเลย นะหลวงปู่มั่นท่านรู้อย่างเดียวพระพุทธเจ้าท่านรู้อย่างเดียว พระพุทธเจ้าไม่ได้รู้อะไรมากมายเลยก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้รู้อะไร รู้ลมหายใจเข้าออกใช่ไหม นี่แหละที่อาตมาจะบอกก็พูดให้เห็นผลให้หวังผลจริงๆเลยหลวงปู่มั่นท่านก็จะสอนลูกศิษย์ลูกหา ให้ไปพุทโธภาวนาให้พุทโธพุทโธ ถ้าใครท่านดูจริตนิสัยแล้วเหมือนที่หลวงพ่อบุญมาท่านพูดเนี่ย จริตราคะจริต ท่านก็จะให้พิจารณาอสุภกรรมฐานหรือว่าธาตุกรรมฐานอย่างเงี้ยมีนิดเดียวจริงๆเลย แต่ว่ามันเป็นผลมันเป็นผลอย่างไร มันเป็นผลเหมือนกับที่พวกเราเรียนกันทุกวันนี้จะเป็นตรีโทเอกก็แล้วแต่ นะพวกเราเรียนเบื้องต้นนะคือเรียนอะไรเรียนเขียนกอไก่ วันเดียวเป็นไหม เด็กอนุบาล3ทุกวันนี้ยังเขียนกอไก่ไม่ถึงหอดงฮูกใช่ไหมถามไหมเนี่ยมันยาก แต่คำว่ามันยากเลยแหละ เวลาเราอ่านเราเรียนทุกวันนี้เงี้ยยากเหมือนสมัยก่อนไหมเหมือนที่ตอนแรกไหมไม่เลยอันนี้ก็เหมือนกันถ้าใครว่าทำภาวนาไม่ได้เนี่ยแล้วเราทำไม่ได้แล้วเราจะหวังผลได้อย่างไร นะต่อมาหลวงปู่ท่านก็จะสอนถึงฆราวาสญาติโยมถึงไตรสรณคมเห็นไหม ให้มีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ให้ถือผีสางเทวดาอินดินฟ้าอากาศ เห็นไหมท่านได้สอนมากไหมไม่สอนมากแต่เราต้องเคารพอย่างนั้นจริงๆถ้าจะเปรียบเทียบปัจจุบันเป็นยังไง มันไม่อยู่ในไตรสรณคมเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวก็ไปถือนั่นถือนี่ถือโอ้ยสารพัดซึ่งขาดสรณคมก็ไม่ชื่อว่าพุทธศาสนาเลย นะ นี้พูดพักไว้ก่อนจะพูดนิทานหรือว่าจะ บอกคาถาเศรษฐีให้ฟังทีนี้เป็นนิทานชาวบ้าน นะแต่ว่ามันจะตรงกับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและก็ตรงต่อคำสั่งสอนของหลวงปู่มั่นที่พวกเราว่าเป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นเนี่ย นะ มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งฟังให้ดีนะคาถาเศรษฐีถ้าใครฟังแล้วก็จำได้เนี่ย จะเป็นเศรษฐีแล้วเราก็จะมีเงินไปซื้อที่ให้กับหลวงพ่อด้วยหลวงปู่ด้วยนะ ถ้าเราท่องคาถาไม่ได้เราก็จะไม่มีเงินไปซื้อที่ ให้กับหลวงพ่อที่ท่านไปซื้อที่เพิ่มเนี่ยใช่ไหม นะอาตมาไม่มาขอ พวกเรานะอาตมาตั้งใจที่จะให้พวกเราไม่มีอะไรที่จะเอาจากพวกเราเลยตั้งใจที่จะให้จริงๆเลย นะ มีนิทานเรื่องหนึ่ง นะมีเพื่อน คู่หนึ่งนะแต่งงานใหม่ๆนะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดว่าการเป็นเศรษฐีนี่เขาต้องมีคาถาดี นะพวกเราคิดอย่างนั้นนะเขาต้องมีคาถาดีเขาต้องท่องบทคาถาบทใดบทหนึ่งนะเขาต้องเป็นเศรษฐี นะ เพื่อนคู่นี้ก็เลย ตกลงว่าจะไปเรียนคาถาเศรษฐีกับหลวงพ่อ พ่อเศรษฐีไปนู้นไปไกลนะถ้าเป็นปัจจุบันก็คือนู้นจากหนองคายมากรุงเทพแหละ เดินด้วยเท้าด้วยนะ พอไปแล้วก็ไป กราบไปไหว้เศรษฐี นะเดินทางไกลแล้วนะอันนี้พูดเหมือนหนังเฉยๆนะ พอถึงแล้วก็ นะบอกวัตถุประสงค์ให้ฟังว่าท่านพ่อเศรษฐีพวกกับผมสองคนเนี่ยนะมีความ ปรารถนาอยากจะได้คาถาเศรษฐีทำไมพ่อท่านเป็นเศรษฐีได้ นะพ่อคงมีคาถาดี นะโปรดประสิทธิ์ประสาทให้พวกผมด้วยเถิดพวกผมเป็นคนยากคนจนเหลือเกิน นะ พ่อเศรษฐีก็รับไว้ นะ พออยู่มาอยู่ไปอยู่มาก็เห็นหน้ากันก็ทำงานทำการ นะรับใช้เศรษฐีเพื่อจะเรียนวิชาเศรษฐี นะ วันแล้วก็วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่านะจนเป็นปี เอ๊ะเพื่อนก็หงุดหงิดว่าเอ๊ะทำไมพระ เศรษฐีเนี่ยไม่เคยบอกคาถาเราไม่เคยสอนคาถาเราเลยว่างั้นปรึกษากัน เอ๊ะสงสัยท่านจะหวงวิชาว่างั้น สงสัยเศรษฐีท่านหวงวิชาเรากลับกันเถอะเพื่อนเอ้ย ลูกเมียเราก็คงจะคิดถึงลูกเมียเราคงจะ ลำบากลำบนแล้วเราไม่อยู่ว่างั้น เอ้ากลับก็กลับสิเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปลาเศรษฐีกลับบ้าน ใครเขาไม่อยากจะบอกง่ายๆเราของวิเศษอย่างนี้ใช่ไหมแต่วันนี้อาตมาไม่หวงอาตมาจะให้เลย นะ พอรุ่งเช้าก็ชวนกันไป ลาเศรษฐีนี่พ่อเศรษฐี พวกกับผมก็มาอยู่กับพ่อตั้งเป็นปีแล้วเนี่ย นะพ่อก็ไม่สอนวิชาสอนคาถาให้ผมเลยคาถาเศรษฐีว่างั้น นะพวกผมก็จะกราบลา ท่านไปหาลูกหาเมียว่างั้น เศรษฐีว่าไงรู้ไหม เออดี นะกลับก็กลับกันเถอะนะกลับไปดูลูกดูเมียนู่นแหละว่างั้นทำ อะไรให้พิจารณานะว่างั้น นะสอง คู่หูนี่ก็พากันลาเศรษฐี นะเดินไปสักพักหนึ่ง นะ ไอ้เพื่อนคนหนึ่งรู้สึกจะใจเย็นหน่อย นะเพื่อนเดินเพื่อนใจร้อนเดินผ่านไป เดินผ่านรอยอะไรไปเนี่ยเดินผ่านรอยอะไรไป ก็เลยเรียกเพื่อนมาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนมาดูนี่ก่อนนะจะดูอะไรว่างั้นไอ้คนใจร้อนนะ ไม่กลับมาดูนี่ก่อนมันดูรอยอะไรเนี่ยอุ้ยรอยงูว่างั้น รอยงูนั่นแหละมันงูอะไรว่างั้นเพื่อนนี่นะ ก็เลยเพื่อนก็เดินกลับมาเอ๊ะลักษณะนี้มันน่าจะเป็นงูเหลือมไว้งั้นงูเหลือมมันจะมีเดือยอยู่ใต้ท้อง เวลามันเลื้อยไปไหนมันจะมีขีดเป็นรอยอยู่ เดินตามไปจนเจอ งูเหลือมเขามีวิเศษอย่างหนึ่งว่าถ้าเขามีเดือยไปเกาะตรงไหนนะตรงนั้นแหละเขาจะได้ ลาภ คือได้กินเนื้อสัตว์ นะ พอเห็นแล้วก็อ่ะเดินทางต่อ เดินไปสักพักหนึ่งใกล้หมู่บ้าน นะไอ้เพื่อนคนที่ใจเย็นนี่ก็ นะ หยุด ก็เรียกเพื่อนนี่ก็เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกลับมานี่ก่อนเอาจะอะไรว่างั้นเนี่ยมาดูอะไรเนี่ยอุ้ยไอ้คุณเอ้ยอันนั้นมันรอยเยี่ยวคนว่างั้น ใช่นั่นแหละรอยเยี่ยวคนนั่นแหละมาดูก่อนพิจารณา ฟังให้ดีนะพิจารณาดูก่อนสิเพื่อนว่างั้น อุ้ยมันจะอะไรกันนักกันหนาว่างั้น ก็เลยไปพิจารณาดูเอ๊ะลักษณะนี้มันเป็นเยี่ยวผู้หญิงเนี่ย ลักษณะนี้มันก็เป็นคนตั้งท้องด้วยนะเนี่ยดูนี่มีไม้ค้ำขึ้นเนี่ยค้ำยันขึ้นเนี่ย พอรู้แล้วก็เดินไป ก็ไปเห็นคนผู้หญิงคนหนึ่งตั้งท้องจริงๆด้วย นะก็เลยถามว่าป้า ป้าไปฉี่ตรงนั้นใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยงั้นเขาก็อายนะเขาบอกก็ใช่ แค่นั้นแหละ นะ พอเดินผ่านหมู่บ้านไปเข้าป่าเลยทีเนี้ย นะไอ้เพื่อนใจร้อนนี่ก็รีบจ้ำเอาจ้ำเอาจ้ำเอาไอ้เพื่อนที่ว่าใจเย็นนี่ก็ มองเห็นผ้า ฟังให้ดีนะ ผ้าพระกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นหรือเปล่าไม่รู้นะ นะตากอยู่ไอ้เพื่อนก็เลยเรียกเพื่อนที่ใจร้อนเนี่ยนี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน มานี่ก่อนนะมานี่ก่อนอะไรอย่างนั้น เนี่ยเราเห็นผ้าขาวเอาผ้าเหลืองพระเนี่ยอย่างนั้นอุ้ยพระธุดงค์ท่านก็เป็นอย่างนี้แหละที่ไหนก็เจอทั้งนั้นแหละอีสานเนี่ย นะพระธุดงค์นะท่านมากี่กับมากี่องค์ท่านมายังไงเป็นระจาระดียังไงท่านอยู่ยังไงไปกราบท่านแล้วก็ไปถามท่านก่อนหน่อยสิว่างั้นอุ้ยมันค่ำแล้วนะเพื่อน นะแล้วมันค่ำแล้วเราถึงบ้านเนี่ยมันดึกดื่นนะเนี่ยนะเอ้ยดูก่อนเพื่อนเอ้ยจะรีบร้อนไปไหนไหนๆก็ไหนๆแล้วว่างั้น ก็เดินเข้าไปอ้าว พระกรรมฐานท่านมรณภาพแล้วทีเนี้ย ท่านมรณภาพ ทำไงทีเนี้ยโอ้ยเพื่อนใจเย็นนี่ก็โอ้ ทำไงล่ะเราเนี่ยนะโอ้ยจะทำอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าโยมไม่เห็นท่านไปบิณฑบาตเขาก็มาจัดการศพเองหรอกไม่ได้เพื่อน เราจะเห็นอย่างนี้เราจะทิ้งไปไม่ได้เลยเราต้องเก็บคาบอาบโครงท่านให้เรียบร้อยก่อน คุณนี่ทำไมจึงมายุ่งเหลือเกินอ่ะโอ้ยพิจารณาก่อนเพื่อนเอ้ยพิจารณามันเหมาะสมไหมถ้าเราเห็นแล้วเราจะหนีไปเนี่ยนะ ถ้าปล่อยไปแล้วก็มีหมามีอะไรมากัดมากินมันก็ดูอุจจาตาที่เพื่อนว่างั้น อ่ะทำก็ทำ ก็เลยไปหาฟืนมาก่อกองฟืนขึ้น พอก่อเสร็จแล้วก็ อ่ะ ยกท่านขึ้นกองฟอน นะไอ้เพื่อนที่ว่าใจเย็นที่จับคำเดียวนะ เศรษฐีบอกว่าพิจารณานะเขาคิดว่าคำนั้นเลยคือคาถาเศรษฐี คาถาเศรษฐีนะพิจารณาให้ทำอะไรให้พิจารณานะ เขาก็ยกพระเนี่ยทั้งตัวเลยนะ แต่ไอ้เพื่อนที่ใจร้อนนี่ เอามือจับสองหัวแม่เท้า ยกขึ้นกองฟอนรังเกียจ นะพอยกขึ้นกองฟอนเสร็จก็จุดไฟเผา พอเผาเสร็จไอ้เพื่อนใจร้อนนี่ก็โอ๊ยไปกลับได้แล้วเอ้า จะกลับยังไงล่ะเพื่อนนี่ศพท่านยังไม่ไหม้หมดอุ้ย กองฟืนเยอะขนาดนี้มันเป็นไงจะไม่ไหม้กันโอ้ยมันไม่แน่หรอกเพื่อนเอ้ยศพคนเราเนี่ย นะมันโดนไฟมันก็จะงอจะแข็งมันอาจจะกลิ้งตกลงมามันน่าไม่ดูไม่สวยไม่งามเพื่อนเอ้ยเราต้องเก็บให้มันเรียบร้อยก่อน ไอ้เพื่อนก็หงุดหงิด ทีนี้นั่งรอมันก็รอไม่ไหวใช่ไหมคนเดินทางไกลด้วยเหนื่อย หลับกันสิครับ นะหลับพลอยลงไป นะตื่นขึ้นมาอ้าวกองฟอนยุบแล้ว หรือตั้งแต่ทองเหลืองอลามนะ เท่ากับองค์พระเลยนะ โอ้โหเรารวยแล้วเพื่อนเอ้ยว่าอย่างนั้น เรารวยแล้วเทวดาให้ทองเราแล้วว่างั้นโอ้ยขนทองหาบกลับบ้านกันทีเนี้ยแบ่งกันเท่าเท่าเลยนะ พอกลับไปบ้านก็รู้เกือบตีหนึ่งตีสองแล้ว นะต่างคนต่างก็เอาทองไปเก็บ ส่วนเมื่อก่อนเขาไว้ที่ไหนะ เอาทองไว้ในไห พอสว่างตื่นขึ้นมาไอ้เพื่อนที่ว่าใจร้อนนี่ร้องห่มร้องไห้ นะร้องห่มร้องไห้มานะกลับมาหาเพื่อนบอกทำไมเป็นไรทำไมร้องไห้ ทองผมหายหมดเลยว่างั้น เหลือเท่าหัวแม่เท้านี่2 ชิ้นเอง อ้าวไอ้เพื่อนที่ว่าใจเย็นที่ว่าพิจารณาก็เลยไปดูโอ้โหล้นไหออกมานี่สงสัยมันมาหาผมนี่เพื่อนเลยเขาไม่คิดว่าเขาไปขโมยกันหรอกนะ เอาขนกลับขนกลับขนกลับ ขนกลับไปบ้านไปใส่ไห3 คืน เหลือเท่าหัวแม่เท้า2 ชิ้นเนี่ยนะพี่น้องเอ๋ย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นะ นี่อาตมาจะพูดให้ฟังว่า นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีความหมายมีความหมายหมดถ้าเราไปประพฤติปฏิบัติถ้าอาตมาจะบอกว่าอาตมาเรียนจบชั้นไหนพวกท่านอาจจะไม่ศรัทธา นะแต่ความรู้หรือความการ เข้าอกเข้าใจในพระพุทธศาสนาไม่ต้องไปเรียนรู้มากอะไรเลย นะอย่างภาวนาพุทโธพุทโธเนี่ยนะอย่างของหลวงปู่มั่นให้พุทโธนะถ้าเราไม่เป็นเราจะเกิดผลเกิดมรรคได้อย่างไร ให้ทานอาตมาก็บอกว่าพวกเรานี่ยังไม่ได้บรรลุ นะทำไมถึงว่าไม่ได้บรรลุคือให้ทานยังไม่ได้เต็มที่เลยบางครั้งบางคราเนี่ย นะความรู้สึกของพวกเรามันไม่เต็มที่ไง ให้ถ้ามีสิ่งแลกเปลี่ยนไม่ใช่พวกเรานะเอาขอโทษขอโทษคนทั่วไปเลยนะคนทั่วไปเวลาไปวัดไปวาเนี่ยก็เอาถ้าได้บูชารูปเหรียญก็รู้สึกว่าง่ายง่าย นะเพราะได้สิ่งตอบแทนมาแล้ว แต่เราคิดว่าเราทำบุญนะไม่ใช่ทำบุญนะ เราหวังสิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้นแล้วแต่ที่จะเป็นบุญนั้นมันไม่ใช่เป็นบุญอย่างที่พวกเราเนี่ย ถวายปัจจัยไป ช่วยหลวงพ่อหลวงปู่ที่ท่านซื้อที่เนี่ยให้กันเลยไม่ต้องอะไรมาตอบแทน นะทานแปลว่าการให้ นี่แค่นี้แหละคนไทยยังไม่รู้ยังไม่จริงเลยใช่ไหม นะจะทำบุญทีนึงก็ต้องโอ้โหอุบายมากมายก่ายกองปิดทองทองฝังลูกนี่อะไรต้องได้เยอะอย่างนั้นน่ะ ทำไม ทานศีลภาวนาทานศีลภาวนาอาตมาไม่อยากจะพูดมากหรอกใครก็รู้ก็ทั้งนั้นแหละใช่ไหมแต่ว่ามันต่างตรงที่ ทำจริงไหม ศีลล่ะทีเนี้ยเอา นะศีล พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ใช่ไม่บอกเฉยๆนะไม่ใช่บอกเฉยๆไม่ใช่ว่าบอกผ่าน พระองค์ให้ประพฤติ นะสีเลนะสุขติงยันติพระท่านก็พูดอยู่นี่แหละสีเลนะโภคสัมปทา มีศีลมีสุขมีศีลมีโภคทรัพย์สีเลนะนิพพุติงยันติดับทุกข์เข้าสู่พระนิพพานก็เพราะศีลพระองค์ไม่ได้มาพูดเล่นพูดจริงๆถ้าอยากจะให้รู้อยากจะให้เห็นว่าจริงไม่จริงดูครูบาอาจารย์ที่ท่านไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย อย่างที่พวกเราว่าพวกเราเป็นสายหลวงปู่มั่นเนี่ยหลวงปู่มั่นท่านมีอะไร โอ้ท่านเคารพรู้อะไรทำอย่างนั้นหมดเลย นะรู้อะไรทำอย่างนั้นหมด ทำไมหลวงปู่มั่นถึงให้บริกรรมพุทโธอ๋อเพราะว่า คนปัจจุบันเนี่ยมันจิตมันหยาบให้รู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเฉยๆเนี่ยมันไม่รู้มันละเอียด จิตของคนเรามันเร็วก็เลยให้บริกรรมให้พุทให้พุทให้พุทโธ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 อาตมาสอนโยมไม่ได้บอกให้พุทโธอย่างเดียวนะใครจะพูดอะไรก็ได้ นะเรายิ่งไม่ค่อยนึกถึงพ่อถึงแม่ไม่มีความกตัญญูรู้คุณเนี่ยให้นึกถึงพ่อถึงแม่ถึงพ่อถึงแม่หน่อยสิ ไม่ต้องพุทไม่ต้องโธ นะพ่อแม่พ่อแม่แค่นั้นก็ได้ นะมันจะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พ่อแม่นะลูกพ่อลูกแม่ลูกพ่อไม่ใช่เลยทุกวันนี้ นะความรู้สึกอะไรต่างๆมันลงไปให้กับพ่อกับลูกลงไปให้กับพ่อกับแม่กับลูกไปตนมากไปซะอย่างนั้นไม่ค่อยนึกถึงพ่อถึงแม่หรอกนะแล้วเราจะเอาความเจริญมาจากไหน นะ การที่ว่าศีลพระองค์ก็ทรงให้ทำนะเหมือนกับที่พวกเราเรียนนั่นแหละ นะพวกเราเรียนปริญญาตรีกี่ปี ไม่ใช่ว่าพูดเฉยๆนะปริญญาตรีเหมือนกับมันง่ายแต่การเวลาแล้วว่าอาการหรือว่า ความทุ่มเทเนี่ยมันกี่ปี ขณะวันหนึ่งคืนหนึ่งนี่ขนาดไหนที่เราเรียนเราตั้งใจนี่นานไม่นานกว่าจะประสบผลสำเร็จเหมือนกันศีลก็เหมือนกันเราต้องทำไม่ใช่รู้นิดนึงแล้วก็ผ่านไปเหมือนกับคาถาเศรษฐีนี่แหละ นะ พิจารณานะพูดเหมือนเล่นๆนะ พิจารณานะว่างั้น แล้วถ้าเรามาแปลเป็นปัจจุบันเป็นไงให้พิจารณาว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกมันต้องไหม ข่าวความเป็นอยู่ของพวกเราทุกวันนี้เอ๊ะทำไมเราทะเลาะเบาะแว้งกันเอ๊ะทำไมเราไม่ อาจเจริญรุ่งเรือง เราพิจารณาใน ฐานะการงานการเงินของเราไหมอย่างเงี้ย ถ้าเราซื้อรถซื้อราเงิน 20,000 เนี่ยเราไปผ่อนสัก 10,000 แล้วคิดหมดนะ โอเคทำดูแลครอบครัวอะไรก็คิดหมดแหละแต่เราลืมที่ว่าเวลามันมีเหตุจำเป็นคือเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราไม่นึกถึงตรงนั้นไง พอเวลามีตรงนั้นขึ้นมาเอาขาดตรงนี้ขาดตรงนั้นหมดก็อยู่ที่เต็นท์รถอ่ะเห็นไหมอย่างเงี้ย นะ มีเงินไม่กี่มากน้อยใช้เครื่องอะไรที่มันแพงโอ้โหโทรศัพท์เครื่องละหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยโอ้ยมันจะไปโทษใครอ่ะเวลาค่ารถขึ้นน้ำมันขึ้นบาท2 บาทโวยวายกันอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่มันฟุ่มเฟือยที่จนแบบใกล้ๆตัวแต่เรามองไม่เห็นไง นะอันนี้ให้พิจารณาเหมือนที่ครูบาอาจารย์ที่ว่านี่แหละ ทานศีลภาวนาหลวงปู่ท่านบอกตั้งแต่แรกแล้วทานเป็นการเสียสละเป็นความทำลายความเศร้าหมองทำลายความ หมักหมม ของจิตใจ นะคนมีความตระหนี่จะเศร้าหมองนะ พวกเราดูเลยเวลาเขาเอาซองไปทองพระป่ากฐินไปให้เนี่ยไอ้คนตระหนี่เนี่ยอุ้ยบ่นเลยนะ บ่นทำไมมันมากมายก่ายกองเหลือเกินอย่างเงี้ย แต่คนใจบุญเป็นไงอุ้ยดี เราอยู่เฉยๆก็มีคนเอาบุญมาให้ถึงบ้านเห็นไหมต่างกันไหมความคิดอ่ะ เนี่ยอันนี้อาตมาจะพูด ขยายความย่อให้พิสดารเฉยๆว่าเนี่ยการให้ทานมันเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยทีนี้ทำไมว่าการสละจริงๆแล้วมันเกิดผล พวกเราก็เคยได้ยินมากมาย มีเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นแต่ว่ามันได้ผลในปัจจุบัน อาตมาจะพูดบ่อยเพราะอาตมาเป็นคนตระหนี่เกิดมาเป็นคนยากจนลำบากข้นแค้น นะเป็นชาวไร่ชาวนา นะยากจน อาตมาระลึกชาติได้ไหม ไม่ได้แต่รู้ไหมรู้ชาติเหรอรู้ชาติ ชาติคือการเกิดเกิดมาในปัจจุบันทำไมถึงเกิดอย่างนี้อ๋อเพราะคุณไม่ได้ให้ทานเลยทำไมคุณไม่ให้ทานเพราะว่าปัจจุบันนี้ฉันตระหนี่ จะทำบุญแต่ละครั้งในอุ้ยท่านบริสุทธิ์ผุดพองขนาดไหนครูบาอาจารย์ทำแล้วมันจะได้บุญมากไหมมันหลอกไปหมดนั่นนะ แล้วมีสติขึ้นมามันว่ายังไงรู้ไหม คุณรู้หรือ ว่าครูบาอาจารย์องค์ไหนท่านมีศีลบริสุทธิ์องค์ไหนท่านมีธรรมเห็นไหม มีปัญญาแทรกขึ้นมากิเลสร่วงผอยเลย เราก็ไม่รู้แล้วคุณพูดได้ยังไงว่าท่านมีศีลไหมคุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าท่านบริสุทธิ์ไหม ความตระหนี่มันมาหลอกไง